รมีของเจ้านาคที่ได้สั่งสมไว้มากแล้ว น้ำจิตของพ่อนาคก็ผ่องแผ้วยินดีนัก ปัญญายังพระไตรรักษ์ประกอบเกิดเพราะเจ้าเห็นว่าคฤหัสถ์นี่ไม่ประเสริฐแสนทเวศเข้าสู่ สิวังคประเทศหมายจะเข้าสู่ สิวังคประเทศมหา นิพพาน ก็ยากที่จะมีบุคคลใด ที่จะมีอภินิหารเยี่ยงตัวของเจ้านาคทั้งสี่ได้ ชายหนุ่มอื่นเข้ามัวเมาปฏิภาคราคะ กามฉันทะอันวิมังสาธิสติปัญญาไม่บังเกิด ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเจ้านาคนี้และเลิศกว่าบุคคลอื่นทั้งหมด พอได้ออกบวชอุปสมบทในครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้านาคทั้งสี่ พระคาถาบาลีได้กล่าวไว้บทหนึ่งว่าสาธุโขปัพพชาการบรรพชาจะนำมาซึ่งความสุขการบรรพชาเป็นหนทางแห่งความสุขสาธุการสั่งสมบุญในครั้งนี้ จะนำมาซึ่งความสุขอย่างแท้จริงแก่เจ้านาคเอาละให้เจ้านาควางกรวยดอกไม้ลงใส่ขันไว้ พิธีกรรมหลักๆก็สำเร็จลงไปแล้ว
ค่ะ
จริงๆทำขวัญก็มีเท่านี้เนี่ย
อืม
หลักๆเลยนะ
จ้า
สมัยก่อนเขาจะทำขวัญแป๊บเดียวมีแค่นี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแหล่แพทองแหล่ลำดับเดือนแหล่พระคุณพ่อแม่
จ้า
มันเป็นเกล็ดเสริม
อืม
หลักๆอีกทีก็ไปเบิกบายสีแล้วก็ผูกข้อมือเหยียบขวัญเอาละตรงนี้จะแหล่ให้นาคฟังกันยาวๆแล้ว
จ้า อืม
ไปยันคลอดเลยนะ
ค่ะกำหนดนาคเนี่ยนะ
กำเนิดนาคเลยแต่ก่อนจะไปกล่าวกำเนิดนาค
จ้า ค่ะ
ให้เจ้านาคได้บูชาขันธ์ทั้งห้าก่อนดีไหม
ยังไงจ้าอาจารย์
ไอ้ที่เราเจริญขันธ์ทั้งห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ
ค่ะ
คือร่างกายเราเนี่ย
จ้า
เรามีขันธ์ทั้งห้าเราจะได้แข็งแรง
เออ
เทพไทยเทวาท่านจะได้ปกป้องไม่เจ็บไข้ได้ป่วยบวชครั้งนี้จะได้ไม่เขาเรียกว่าไม่อาพาธ
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยไปเป็นพระจะได้มีกำลังใจ
จ้า
เอ้า บูชาพระอินทร์
เขามีไม้นะอาจารย์
เขามีไม้มาตีไง
เนี่ยไม้ทำบุญเนี่ย
ไม่ อ๋อช่อกระประพฤกษ์
จ้า
ให้ท่านทั้งหลายได้ทำบุญ
จ้า
วันนี้มันเป็นนาคบวชนาคหมู่
ค่ะ
นาคสามัคคี
จ้า
ก็เลยชวนให้ทุกท่านได้ร่วมบุญกันนะครับ
จ้า
บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รอบแรกนะครับบูชาเรียกว่าบูชาพระอินทร์ขันธ์ทั้งห้าพระอินทร์ท่านเป็นเจ้าของขันธ์ห้า
เออ ค่ะ
เอ้ากรรมการแจกไม้ให้สักรอบปัจจัยทั้งหมดเข้าวัดนะจ๊ะ
แจกให้ทั่วเลยแม่จ๋า
แจกให้ทั่วเลยจ้าใครไม่รับไม้เอาตีสักที
<laughs>
เอ้า มา ฟังกันยาวๆ
แจกให้นาคด้วยนะแม่นะ
เอาไม้แจกแค่นาคด้วยเนอะ
จ้า อ่ะช่วยกันช่วยกันแจกให้ทั่วศาลาเลยแม่จ๋า เอามาให้นาคด้วยนะแม่นะ
เอามาให้หน้าคนละอัน จะลองแล กันตามเหตุผล เรื่องกำเนิดการเกิดของคนท่านอาจารย์นิพนธ์ เวลาคำพี
มาแรกอุบัติฝูงสัตว์ทั้งสิ้นมาสู่พื้นดินกล่าวถึงชั่วดี
กล่าวไว้ลายดามากันลายที่จากนรกก็มีจากสวรรค์ก็มา
ออกจากที่เข้ามาเป็นผีพุ่งใต
ม้องเห็นเป็นไฟ ลอยอยู่บนฟ้า
ส่องแสงเป็นสายพุ่งไปมา
ท่านก็กล่าวไว้ว่ามีกำหนดเจ็ดวัน
ต่อจากนั้นมาละมาคาคันลอง
เลื่อนขอทองน้องอาศัยอยู่นั้น
ต่อมาวันใหม่พอได้เจ็ดวัน
นั่นแหละก็เคลื่อนเข้าคันของพระมารดอน
เคลื่อนเข้าครันละของพระมารดอนละแม่ก็เกิดสังหรณ์นอนบนเคหา
น่าเด็กสงัดนะแม่ก็หลับสนิทจึงเกิดนิมิตขึ้นมาฝันต่างๆนานาไปเมื่อยามจะนอน
บางคนฝันว่าเห็นนั่นเห็นนี่และเห็นพระเห็นชีเนเห็นชามเห็นชน
บางคนก็ฝัน ว่าเห็นนกบางคนก็ฝันเห็นปลาเห็นดวงดาราจันทรบางคนก็ฝันว่าได้นอนอยู่บนวิมานพระอินทร์เห็นกายพระอินทร์ละเหาะมาสู่พื้นดินมาชมเดือนชมดาวบางแม่ก็ฝันว่าได้หอกดาบ ทั้งปืนผา มาเป็นตันตันแม่ขาดแม่คายว่าจะชายหรือหญิงสงสัยจริงๆลูกมิ่งลูกควัน ลูกชายลูกสาวลูกเราทั้งนั้นก็แม่ก็รักเหมือนกัน ไม่มีชั้นทาง
ถ้าเป็นนารีก็อยากให้มีความรู้ให้เรียนเป็นครูรอบรู้ศึกษา หรือเรียนพาณิชย์ก็จะได้คิดขายค้า หรือเรียนวิชาแพทยาบาล
ทำไมลูกชายแม่ก็หมายทุกเรื่องเกาะชายพะเลืองและข้ามสงสาร
พ้นมหันนบเนได้พบนิพพานอนาคตการเนอันแสนดี
ความคิดของแม่คิดแต่ฟังปลูกมุ่งหวังเห็นลูกของแม่ในใจ
ทุกวันแม่ไห งระวังระไวจนท้องแม่ใหญ่และตามกาลเวลา
พอได้หนึ่งเดือน เลือดก็ขาดแม่นุชชนะ กระเซสันพอได้สองเดือนเอาเคลื่อนคอยผ่านสามเดือนเท่านั้นละแม่ก็แพ้นาพ
อียากกินของเปรี้ยวและอยากจะเคี้ยวของดองไม่อยากกินของชื่นอกชื่นใจ อยากกินมะขามกับน้ำปลาหวานอยากกินมาดันที่ดองในไห อยากกินดินเผา ขมเหลาขี้ตายอยากกินเนื้อควายผัดเผ็ดและใบกระเพรา
อยากกินเนื้อหมูไออูต้มข่าอยากกินปลาร้อนใส่ มะพร้าว
อยากกินตีนเป็ดและผัดเผ็ดนะใบกระเพรา
อยากจะกินพริกเผา ที่ศรีราชา
อยากกินน้ำตาลที่เมืองเพชร
อยากจะกินมันเทศรังสิตคลองห้า
อยากกินมังคุดเนี่ยละมุดแตงกวา
อยากกินน้อยนาจากลพบุรี
อยากกินข้าวหมากที่ปากน้ำโพและอยากจะกินส้มโอกะทินครชัยศรี
อยากกินทุเรียนที่เมืองนนทบุรีอยากจะกินลิ้นจี่ ที่เมืองระยอง
สตรีมีครรภ์และหน้าที่แต่งงานแล้ว
เห็นที่จะไม่แคล้วเรื่องการแพ้ท้อง
คนที่แพ้ท้องเขากินเพราะยา
ไอ้คนที่แพ้ปากไม่รู้ไม่ชี้
คนที่แพ้ใจนะกินได้กินดีไอ้ของที่มีแม่ก็ไม่อยากจะกิน
สตรีมีครรภ์ผมพันละนะ เจ้านาคจ้าฟังแล้วเข้าใจสามเดือนเคลื่อนคอดเดี๋ยวหมอจะเดาต่อไปสี่เดือนเป็นยังไง หมอจะพันละนา ได้สี่เดือนอัตถคาถา หน้าผากเริ่มตั้ง กระทั่งดวงตาอย่างเดือนที่ห้าแยกเป็นร่างไป
แต่โจว่านางละมังสังว่าเนื้อเสโทนวังเอือเมโทว่าใคร พอได้หกเดือนก็เคลื่อนต่อไปท้องแม่เริ่มใหญ่ กระทั่งเห็นตัว
พอได้เจ็ดเดือนอันสังขารา ของพ่อนาคาก็เริ่มใหญ่โค เริ่มเป็นเด็กอ่อนนอนคับโพ จากนาพุทโธแสนเวทนา
เจ้านั่งทับฐานของอาหารเก่าของมารดาเจ้าโออันนิจจา อาห นไม่ทูลว่าบนเกศาทำกิริยาและนั่งยอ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 ง
สองมือพอกำผู้คำข้างเขาส่วนหลังนั่นเราหันเข้าหลังคอคุกเข่าคุดคูหดอยู่ทั้งสองฟันสมองก็อยู่ในท้องมารดา
เหมือนว่านอนเมื่อตอนมีฝนจะเข้าสอนตนในในพรงพฤกษา ฟังผืดรัดตรึงเข้าตรึงติดตาห่อหุ้มกายาและดูเสมือนสายใย
พอไม่รู้กลิ่นของอุจจารัง จะนอนจะนั่งไม่รู้ที่ไหนไฟธาตุผาดเผา ตัวเจ้าข้างในเจ้าจึงดิ้นไป ด้วยความร้อนรน
ไม่ผิดก้อนเนื้อและเขาเถือเขาถึง
เอาเนื้อมานึ่งนึ่งในหม้อขนน
เจ้าร้อนเจ้ารุ่มและทุกขุมเส้นคน
ยากที่จะค้นเอามาจากระใน
เจ้าทรมานและถึงผู้เป็นแม่
ลำบากยากแท้สุดจะแก้กันไว้
ตักข้าวข้าวหวานรับทานครั้งใด
นี่อร่อยเมื่อไรแม่ไม่โอชา
พอได้แปดเดือนแล้วนะก็เคลื่อนร่างคลอน
ดินในอุทธรแม่ก็นอนภาวะ
แม่เริ่มอุ้ยอายและยักย้ายกายาปวดแข้งปวดขา สุดคร่ำควร
พอได้เก้าเดือนแม่เขาเป็นปวดท้องร้องเรียกพ่อ ให้ไปตามหมอ ขมีขมันฝ่ายข้างบิดา ไม่ช้าอยู่นานเร่งรีบรนรานลุกลี้ลุกลนจะไปรับแม่หมอเออนะไม่รอรังเมียอยู่ข้างหลังก็เจ็บท้องไม่หายเจ็บปวดลวดลาวเจ็บเข้าหัวใจ กระวนกระวายแทบจะติดแรงที่เขาคลอดง่ายก็ไม่ลำบากที่เขาคลอดยาก ให้เสียวตาแยงปวดท้องไม่ออกเหมือนหอกมาที่มาแดงฟังหมอที่แจงเจ็บในอุทรเจ็บน้องเจ็บปีเจ็บที่ทีไม่เท้าเจ็บท้องขอดเจ้าเจ็บยอกเจ็บย้อนเจ็บหนักเจ็บหน่วงเจ็บทวงในอุทรจะนั่งจะนอนและไม่ก็ทรมานสมมุติตอนนี้ แม่ทั้งสี่เขาปวดท้อง
ปวดท้องแล้วจ้า
จะไปคลอดโรงพยาบาลก็ช้า
เดี๋ยวคลอดที่วัดวังทองแดงนี่นะ
เวลาจำกัดด้วย
เอ๋
เออไปรับบ่อตำแยวเนาะ
จ้า
เฮ้ยเฮ้ย หมอตำแยต้องแห่ไปรับแล้วล่ะ
เออไปเลยจ้า
ไปรับหมอตำแยก่อนนะ
จ้า
พี่ไปก่อนนะนงยาว ห่วงเจ้าจะจริงนะยามจะคลอดบุตรตา ปวดท้องก็สิ้นใจบอกเมียจ้าอดทน หน้ามนต์พี่เห็นใจพี่จะรีบคลาใครปู่ย่าตายายคอยปักลอ ด้วยจิตหมายใจมุ่งนำผ่านทุ่งรวงทองถึงบ้านแม่หมอยืนมองกุ้งอ่องดองเนียดยายเหลือบจะไม้มองมือเดินเสือกับชนควายตกขนาวตาลายอายแต่นายก็ฟื้นทอง
ยายจ๋ายาย
ฝ่ายยายหมอยืนตุ้มเอ เอ็ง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  ฝ่ายยายหมอยืนตุ้มใต้ต้นตะตุมเพอบนมาสำนึกรู้สึกตนว่ามีคนเขาเรียกร้องเออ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  ฝ่ายแม่หมอร้องกล่าวเห็นเจ้ายืนเรียกร้องคงเกิดเรื่องหมดมองไม่ต้องมัวเกรงใจ
วิ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เดินทางมาหายายช่วยแม่หน่อยได้ไหมโปรดเห็นใจ นะยายเอ๋ย ยายจ๋ายา
เกิดเรื่องอะไรกันล่ะลูกเอ้ย
ย แม่ปวดท้องจ้ะยาย
ไปรับเอาแม่หมอตำแย ไม่มัวรอช้า มุ่งหน้าไปรับหมอตำแยกันในคาระครั้งนั้น
ยาย
อ่ะที่เขาช่วยนะนะ
เออ
มีคนช่วยนะ
หลายยายเลย
มีเรื่องอะไรแล้วลูกเอ้ย
มีเรื่องให้ช่วยจ้ะยายจ๋า
เองจะให้ยายช่วยอะไรแล้วลูก
แม่ปวดท้องอะติยาย
เองรู้ไหมว่ายายเนี่ยชื่ออะไร
ชื่ออะไรจ๊ะ
สมัยก่อนชื่อยายสำอาง
เออแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
ชื่อว่า
ชื่อยายแล่ม
โอ้โหสมัยใหม่ซะด้วย
มีประวัติยายแล่มไหมเล่า
มีที่จัดเลย
เอาสักสามเพลง
จ้า
ให้นาคเขาพักเผื่อนาคจะเข้าน้ำบ้างอะไรบ้าง
เข้าห้องน้ำได้นะนักนะ
ถ้าเกิดนาคปวดเบาเข้าน้ำได้เลยนะลูกนะเดี๋ยวตรงนี้ให้นางรำเขารำสักสามเพลงเอาประวัติยายแล่ม
จ้า จ้า อ่า
แล้วก็อย่าลืมรูดซิปยายแล่มนะ
ค่ะ
แล้วก็หักคอให้เพลงให้เขาหน่อย
อ่ะ
อ้าวนางรำจ๋า มาเร็วโย
เฮ้ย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  เยแลมอีตอนสาวๆผิวขาวและตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปและอายุแก่ได้เอาไว้จะพอดีเฮ้ยเฮ้ยพอทุ่มตรงละแต่งองค์เยื้องกายละชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวละพัดมายามราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตเยแลมนานา ต้องพึ่งพาและเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำและแกสู้ทนทำและเก็บงำมาหลายปีเฮ้ยเฮ้ยและทุกคืนละต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงด้วยในจังหวะดีๆอายักยายละสายเอวก็มีอาสายที่ขวาที่กันคืนละกี่สตางค์ โอ้ โอ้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  ละนา
ขอเสียงคนรวยสุโขทัยหน่อยเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ใครจะถูกหวยงวดนี้ส่งเสียงหน่อย
สุดยอดไปเลยแม่จ๋าขอบพระคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บัดนี้ยายแหลมแกเหล่า และผมยาวและสีขาวเก่าจัง มาเตรียวแรงเฝ้ารังและมีลูกคอยนั่งและพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพละที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงอาแจ๋วแหววสะใจอาถ้าจะดูต้องไปในพัทยาพัดพง อาสายเอวหน่อยแม่จ๋า เฮ้ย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 
ขอเสียงคนสวยวังทองแดงหน่อยเร็ว สวยทุกคนเลยจ้า
สุดยอดเลย เฮ้ยเฮ้ย บัดนี้ยายแหลมแกเหล่า และผมยาวและสีขาวเก่าจัง มาเรียวแรงเฝ้ารังและมีลูกคอยนั่งและพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพละที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงอาแจ๋วแหววสะใจอาถ้าจะดูต้องไปที่พัทยาพัดพง เฮ้ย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  อาสายนั่นแล้วสายนั่นแล้วเฮ้ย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  อ่ะลืมพูดซิปต่อเลยจ้า
ยาวไปจ้ายาวไป ไอ้ยาจ้า
เฮ้ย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  แต่งตัวมาดแมนละหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนละหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คือคักเทโนอายต้องบ่อยากอายตอนเว่านำผู้สาวต้องบ่อยากอายตอนเว่านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นนายเทโน โอ้ โอ้ละนะ เฮ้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  กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายอะกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าตามาพอกหงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะหงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะพอคนรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ
จ้าเออ
โอ้ โอ้ละนะ
ไอ้ยาเออจ้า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 
เฮ้ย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  โอ้โอ้ฮะโอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้ฮะโอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนะลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เฮ้ยเฮ้ย แต่งตัวมาดแมนละหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนละหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโชว์คือคักเทโนอายต้องบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวต้องบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นนายเทโน โอ้ โอ้ละนะ เฮ้ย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  กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายอะกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าตามาพออกหงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะหงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะพอคนรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนะ เฮ้ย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  โอ้โอ้ฮะโอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้ฮะโอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนะลืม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 หัวสิบอ่ะลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หักคอยเท่งต่อเลยจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ ระวังคอเคล็ดนะ เธอจากไปอยู่กรุงอนุมบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยครืนเครงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงและมองเทงกับเพลงปีซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีนมแต่ทีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งนางอรางวัลละที่มันชี้ก็นั่นจะพอฮักคอยเทงฮักฮักคอฮักคอยเทงฮักฮักคอฮักคอยเทงฮักฮักคอฮักคอยเทง เฮ้ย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  คนกรุงเขาเรียกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนลายเคยตายน้องเลงเขาปนถูกปืนมองเทงอะเป้งเป้งทั่วเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงเอาวอนให้เธอกลับมานมมันน่าจะให้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีแล้วก็มีเสียงเพลงเมืองใต้เราจะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยกันในงานจบเพลงไอ้เทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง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 เฮ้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  คนกรุงเขาเรียกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนลายเคยตายน้องเนงเขาปนถูกปืนมองเทงอาเป้งเป้งทั่วเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงเอาวอนให้เธอกลับมานุ่มบ้านนาจะให้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและก็มีเสียงเพลงเมืองใต้เราจะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยกันในงานจบเพลงไอ้เทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮัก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 คอฮักคอไอ้เทงเฮ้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 
ปรบมือดังๆให้กับนางฟ้าหน้านาคทุกคนคร
สุดยัอด
บมารับหายคนเดียวนี่แห่กันมาทั้งหมู่บ้านเลยเนาะ
ก็เขาดีใจลูกหลานเขาจะได้เกิดแล้วยาย
จะให้ไปทำอะไรล่ะลูกไปไปทำไปทำคลอด
ไปทำคลอด
เอาเอาไม่รอช้าเดี๋ยวติดเที่ยงลูกเอ้ยยายหิวข้าวบ่อยช่วงเนี้ย
จ้ายายจ๋า
เออพายายไปเออไม่ลังรอเอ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 อไปทำคลอดที่วังทองแดงเออเอองานสามัคคีไป เร็ว
ไปเลยยายจ๋าคนรอเต็มศาลาเลยยาย
รวดเร็วทันใจไวเหมือนโกหกไม่ใช่เรื่องตลกแต่เป็นเรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายปู่ย่าตายายเขาเล่าขานนานมา เป็นหลักฐานเขาเล่าแต่ก่อนเก่าว่าเออจะคลอดลูกสมัยก่อนต้องใช้หมอตำแยไอที่คลอดก็มากมายไอที่ตายก็เยอะแยะ
อืม
วันนี้สมมติว่าแม่ก็มาพร้อมกันหมดแล้วนาก็เตรียมที่จะคลอดแล้ว
จ้า
หมอตำแยมาถึงวัดวังทองแดงก็ไม่มัวรอช้ากันแล้วหนอ
เออ
คลอดเลยก็แล้วกัน
จ้า
ก่อนจะคลอดในวันนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ฮะ
ต้องปวดท้องซะหน่อย
จ้า
รักษาประเพณีลองปวดท้องลูก
ค่ะ
เออ
แม่เจ็บครันปั่นปวน เออ รันจวนใจ แม่เจ็บท้องทนไม่ไหว เสียแล้ว เอ่ย โอ้
ศึกผู้หญิงนี่แหละยาก ถ้าเกิดพังพลาดก็ถึงตาย สงครามชีวิตปลิดร่างกายตัวจะตายก็เพราะลูกของตน ไม่ต้องทนกัดฟันกั้นมานะ นึกถึงคุณพระจงช่วย
ให้เจ็บหน่วงทวงเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันกรเลี้ยวนะ
จ้า
ปวดหน่วงทวงเหนียว
จ้า
ลองดีๆนะ
เออทำไมล่ะ
เกิดเขาเป็นนึกอย่างอื่นนะคนวังทองแดงสุโขทัยลูกเล่นเยอะนะ
เออ
เจ็บดวงทวงเหนียวก่อนเลี้ยวร้องให้ดี
ให้เจ็บหน่วงทวงเหนียว เออเออเสียวท้องน้อย
ใจหายหมดเลย
หน้าแม่มอย
เดี๋ยวมือชิงเขาคิดอย่างอื่น้
คิ วขมวด ปวดเหลือประมา
เอ
ณ
ออนิจจาอนิจจา
โอ้
มารดาปวดท้องลองควรคางอึดอัดขัดขวางจนย่ำแย่ ต้องพึ่งหมอตำแยมาช่วยแก้ไข เออหายใจเข้าลึกๆลูกเดี๋ยวยายเตรียมให้จัดการให้
เอ้ยโอ้ยายจ้ายายจ้า จงเข้า มาใกล้ๆเอามือประคองหลานไว้ ยายช่วยที
สมมติสมมติว่าตอนนี้ คุณแม่ทั้งสี่ ปวดท้องร้องครวญครางเสียจนย่ำแย่ ฝ่ายหมอตำแยก็ไม่มัวรอช้ามาถึงศาลาการเปลี่ยนวัดวังทองแดงแล้ว
จ้า
หายใจเข้าลึกๆลูกเดี๋ยวยายทำคลอดแป๊บเดียว
ปวด ปวดไม่ไหวเลยจ้า
เขาเขียนโฉนดมาว่ายังไงไหนดูสิลูก ช่วยขยับรถออก รถที่จอดข้างศาลาติดกับทิศตะวันตกขณะนี้ จักรยานของท่านผู้ใหญ่กำลังจะเข้ามาค่ะ
<laughs>
ขณะนี้เวทีจะมาตั้งจ้า
ตรงไหนจ๊ะอ๋อฝั่งนี้เนาะ
ข้างศาลาฝั่งนี้จ้า
อ่าฝั่งนี้
ใครจอดรถไว้ขยับหน่อยเนอะ
อ่าไม่งั้นจะปล่อยลมยางเลยนะจ๊ะ
ไม่งั้นเขาถอดล้อนะ
<laughs>
เดี๋ยวไปเล่นสงกรานต์เมืองเก่าไม่ได้เนอะ
จ้า
เอาเอาเอา เอ๊ะ
อ่า
เดี๋ยวทำคอร์ดเนาะ
เอาให้โคตรง่ายๆเลยยายจ้า
เอาให้คอร์ดง่ายๆพูดหนักยัด
จ้ายาย เอาใหม่อ่ะ
ไม่ดีหรอกทำคอร์ดก็ทำคอร์ดจะมาเอาแค่คอร์ดง่ายเอา
<laughs>
เอาคอร์ดเถอะลูกเอ้ย
จ้ายาย
เออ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  ครั้นว่าได้เวลา มหาเลิกลมบนเบิกเมฆบางสว่างสวัยจันกระจ่างกลางข้าวนี่ดาวอำไพ เทพไทยดลด้วย ให้ป้องกัน บันดาลดลระดมให้ แม่ใจชื่นเย็นละลื่น